สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พวกเรา RUskie News thailand จะมารายงานข่าว ซึ่งวันนี้จะเป็นสรุปข่าวจากสถานการณ์ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เรามีกลุ่ม Facebook ของเราแล้ว ก็ฝากเข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มติดตามข่าวสารกันด้วยครับ มาเริ่มกันเลย ในซีเรีย ซึ่งสื่อของซีเรียรายงานว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นที่ในฐานทัพสหรัฐในภูมิภาคอัลชาฮาดี ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดอัลฮัสซาคาของซีเรียครับ หรือก็คือฐานทัพสหรัฐในซีเรียถูกโจมตีอีกแล้ว สำหรับยูเครนในทิศทางคุปยานส์สถานการณ์ได้ย่ำแย่ลง เพราะว่าตรงจุดนี้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทางรัสเซียได้บุกลึกเข้าไปในแนวป้องกันที่มั่นแข็งแรงของยูเครนกว่า 3 กิโลเมตร และตอนนี้ทำให้ห่างจากคูเปียนเพียงแค่ 7 กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในระยะยิงปืนใหญ่และจรวดของยูเครนครับทำให้ตอนนี้ทางการยูเครนสั่งอพยพ <coughs> ผู้คนในพื้นที่นี้ออกโดยด่วน แล้วก็เตรียมพร้อมรับการโจมตีจากทางรัสเซีย มาดูข่าวของทางฝั่งยูเครนกันบ้าง ในทิศทางบักมุตทางยูเครนกำลังรุกคืบเข้าสู่แนวป้องกันของรัสเซียอย่างช้าๆ ในอดีฟและมารินสกี้เกิดการสู้รบอย่างหนัก ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกผลัดกันรับ เข้ายึดพื้นที่แล้วก็ถอยทำให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในบริเวณนี้ ในเบอร์ดิยันส์กองทัพยูเครนสามารถรุกเข้าไปในแนวรับของฝั่งรัสเซียได้ 1 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับแนวรบอื่นครับ มาทางซาโปโรไซกันบ้าง ที่ซาโปโรไซช่วงนี้หลังจากทางยูเครนได้บุก หรือว่าการทำ offensive หรือว่าการตีโต้ครั้งใหญ่ แล้วประสบความสูญเสียอย่างหนัก ทั้งรถถังยานเกราะ แต่ว่าก็ไม่สามารถบุกเข้าไปได้เท่าที่ควร แต่ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับความสูญเสียที่ได้รับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ทางยูเครนก็ยังไม่ละเลิกความพยายามที่จะ รุกเข้ามาในพื้นที่นี้ แต่ว่ามีข่าวที่น่าสนใจก็คือทางรัสเซียได้ยิงโจมตีโรงแรมเรลคาสในเมืองของซาโปโรไซครับ ซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่าโรงแรมนี้ มีบุคลากรของกองทัพยูเครน อาศัยอยู่ รวมถึง ทหารรับจ้างต่างชาติและครูฝึกจากประเทศนาโต้อยู่ที่นี่ด้วยจำนวนมาก ซึ่งผู้เสียชีวิต ที่ไม่ยืนยันแล้ว อันนี้เป็นข่าวลือนะครับ อาจจะสูงถึง 20-30 คนเลย แล้วก็ทางรัสเซียได้บุกถึงครุยารอฟกา และก็ทางบักมุดอีกรอบ คราวนี้มา บักทางฝั่งรัสเซียกันบ้าง ทางรัสเซียได้ยึดคืนตำแหน่งที่สูญเสียไป ให้กับยูเครนในช่วงที่ผ่านมา ในบริเวณอ่างเก็บน้ำได้บริเวณอ่างเก็บน้ำใกล้หมู่บ้านเบอร์ฮอปกา ซึ่งตรงนี้เป็นที่สูงคมครับ มันอยู่ทางตอนเหนือของบักมุด ได้สูญเสียไปเพราะว่าทางยูเครนได้ส่งกำลังคนมาเป็นจำนวนมาก และก็กดดันให้รัสเซียต้องออกจากพื้นที่ตรงนี้ไป ตรงนี้อยู่ที่บักมุดครับในโดเนส แล้วก็ การ ยึดอ่างเก็บน้ำ ที่เบอร์ฮอปกา ได้นี่คือ ทำให้รัสเซียสามารถ ใช้ประโยชน์จากพื้นที่สูงคุม เข้าสังเกตการแล้วก็ใช้อาวุธหนักยิงถล่ม ทางยูเครนในรอบๆได้ ทางรัสเซีย ได้ยึดพื้นที่สนอฟกา เข้ายึดฐานที่มั่นของยูเครนกว่า 28 แห่งครับ ในตอนนี้กำลังทำการกวาดล้างทหารยูเครนทำให้ ทหารยูเครนต้องถอยกลับเข้าไปในคุปยาสไม่งั้นก็จะถูกสังหารหรือว่าถูกจับ พูดง่ายก็คือถูกกวาดล้างโดยสมบูรณ์ ทำให้ตอนนี้กองทัพรัสเซียอยู่ห่างจากคูเปียนเพียงแค่ 7 กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในระยะปืนใหญ่และอาวุธหนักชนิดต่างๆของรัสเซียรวมถึง โดรน FPV และ Lancet ด้วยครับ ปิดท้ายด้วย ภาพวิดีโอของทหารเกณฑ์ของยูเครนที่ถูกเกณฑ์มา ทหารเกณฑ์นายนี้ บอกว่า ถูกตัวเองและพรรคพวกถูกใช้ให้เป็นเหยื่อล่อกระสุนปืนใหญ่และจรวดของรัสเซียเพื่อให้ เปิดเผยตำแหน่งของปืนใหญ่และทางยูเครนจะได้ยิงสวนเข้าไปได้ ทหารเกณฑ์นายนี้ถูกจับได้ที่มารินกาภูมิภาคโดเนตสก์อีกแล้ว และได้เป็นเกราะป้องกันแบบโล่มนุษย์ให้กับกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 79 ของยูเครน ที่อยู่ตำแหน่งด้านหลังและปลอดภัยกว่า ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีสรุปสถานการณ์มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่ม Facebook ของเราเพื่อติดตามข่าวสารของเรากันนะครับ แล้ววันนี้ก็สวัสดีครับทุกท่าน